เราจะไปรับพี่เตยนะคะเพราะพี่เตยบอกว่ายังไงเขาก็จะต้องอยู่ในวันนี้
ใช่ โกถัดไปเดี๋ยวเราไปเกษตรก่อนใช่ปะเราไปบาร์ให่ม่ก่อน
ใช เราไปบาร์ใหม่เดี๋ยวไปซื้อน้ำให้พี่เตยจุบจิ๊บกินบนรถ
เดี๋ยวเราจะไปบาร์ใหม่ก่อนนะคะทุกคนซึ่งเป็นสถานที่ที่เต้ยกับเตยเนี่ยเขาเป็นศิษย์เก่าเกษตรเขาขายกันมานานมาก
เขาบอกว่าแบบให้ไปซื้อตรงนู้นตรงนี้ก
ใช่คือเหมือนแบิบ
น
เพื่อนบอกว่าเด็กเกษตรทุกคนก็คือต้องกินที่นี่มันถูกมันอร่อยแล้วมันก็ดีมาก
อืม ใช่
คือนี่จากใจคนที่ไม่ได้จบเกษตรนะคะ ก็คือไม่เคยไปอ่ะบาร์ใหม่ หรืออาจจะเคยไปแต่คิดไม่ออกว่ามันคือตรงไหนอ่ะ
เออใช่เดี๋ยวจะลองแบบไปงมงมดูนะคิดว่าน่าจะหา
นี่เคยไปเกษตรก็ไม่กี่ครั้งจริงๆเพื่อนสนิทก็อยู่เกษตรกันหลายคนนะเพราะว่า
ไม่ยาก
แก๊งเด็กบดินทร์เราหมูไปเกษตรก็น่าจะครึ่งหนึ่งแล้วอะเพราะว่ามันใกล้บ้านนะคะ มันอยู่ละแวกเดียวกับบ้านเรานี่แหละเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าบาร์ใหม่นะตอนนี้นะ
อืม
จะเป็นยังไงนะ เพราะว่าเพื่อนเองก็ไม่ได้ไปกันหลายปีแล้ว เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศมาฝากเตยเต้ยด้วย
ใช่จ้าเจอกัน
เราได้รับโจทย์ด้วยนะคะ ว่าจะต้องซื้อนู่นซื้อนี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปหน้าร้านเดี๋ยวไป่ตามหากัน
ใช ว่าจะเจอหรือเปล่านะ
เจอกันจ้า ทุกคนว้ามาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ทางเข้ามอเกษตรแล้วจ้า <laughs> ขำมากคือเมื่อกี้โทรไปหาพี่เต้ยเว้ย ถามพี่เต้ยว่าจะไปบาร์ใหม่อะไปยังไง พี่เต้ยวาดมาให้ดูดิ พี่เต้ยตั้งใจวาดมากอะวาดแผนที่มาให้เสร็จสรรพนะคะทุกคนน่ารักมาก
อ้าวนี่คือประตูอะไรเนี่ยแม่
อุ๊ย อ้าว
มันให้ออกข้างมันต้องไปเข้าทางนู้นปะ เอ้าทำไมทำแบบนี้อ่ะ
อ้าว เดี๋ยวนะคะทุกคน accidentally
อ่ะ
อ่ะเข้าแล้วค่ะ มอเกษตรจะอ่ะแผ่นอะไรเนี่ย
เออกูก็ไม่รู้แล้วเนี่ยอย่างไรบังคับ
อย่างไร
สำนักบริการคอมพิวเตอร์แล้วหนึ่ง
อ่ะไป
พิพิธภัณฑ์อยู่ตรงไหน
โอเค ตามทางที่พี่เต้ยว่าไปนะคะทุกคน ผ่านสำนักพิพิธภัณฑ์ ผ่านสำนักกีฬา เลี้ยวขวาตรงสำนักกีฬา
อันนี้คือประตูเมื่อกี้ปะวะ เราต้องหาสระว่ายน้ำให้เจอใช่ไหม
ใช่ แต่นี่เหมือนไม่ใช่เลย
กูว่ามัน อ้าวไม่ให้กูเลี้ยวซ้ายอีก
หลงเสมอค่ะ เป็นเรื่องปกติ ตอนนี้อยู่ในมอเกษตรนะคะ ทุกคนไม่ได้มาเนิ่นนานหลายปีกาเลมาก
โอ้วันเวอีกแล้วแม่
โอ้ my god ความจริงปะพี่เต้ยเขียนละเอียดอยู่แต่แค่เรา
เข้าผิด
ไม่เห็นอะ ไม่เห็นตึกที่พี่เต้ยบอกอะเหนียว ไม่เคยคิดถึงคุณติสอนขนาดนี้เลยค่ะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะตอนนี้ อีเต้ยตัดฟุนนี้เต้ยต้องขำหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้
อืม
เดี๋ยวนะ วิศวะแล้วอะไปไหนแล้วเนี่ย โจทย์คือบาร์ใหม่และสระว่ายน้ำ เออวนใหม่ วนเริ่มเข้าประตูตรงไปตรงประตู3ใหม่เลย
A few moments later.
ทุกคนแล้วเราก็ถึงบาร์ใหม่แล้วนะคะ ถูกผิดไม่รู้นะคะ ไม่ได้จบเกษตร บอกตรงๆว่า น่าจะเป็นครั้งแรกที่มาที่นี่นะคะ คนเยอะมากเธอเอ๋ย ของน่ากินเยอะมาก เอาตรงๆมะ ไหน โกชิ ใช่หรือเปล่า เตยแก้ว ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ อีเตยกูว่ามันไม่มึงไม่ได้แดกหรอแหละเดี๋ยวนะ เหมือนไม่มี
เจอแล้ว เจอแล้ว คือเตยอยากกินมากเตยมึงได้กินแล้วค่ะ ขอโทษนะคะไม่ใช่เด็กเกษตรค่ะยากกว่าที่คิดไว้นะคะทุกคน
โอ้นี่ไง โอเคเดี๋ยวสั่งไว้ก่อน น้อยก็ได้
พี่จ๋าโกโก้มุกเล็กหวานน้อยมุกเล็กคืออะไรอยากรู้มากเลยอะ
นี่มูมีสองอย่างเลยหนูเอาอะไร
มุกมีสองอย่างเลยมุกเล็กมุกใหญ่ต่างกันยังไงหรอคะคุณพี่ เออมันเป็นยังไงหรอ คือเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเต้ยบอกว่าให้สั่งมุกเล็กนะ นี่ก็เลยอยากรู้มากว่ามุกเล็กคืออะไร
เออ ได้สามแก้วจุกอกแล้วเราก็เจอแล้วนะคะทุกคน ชาแกะเพราะว่าชื่อร้านว่าชีนั่นเองนะคะ เป็นลูกแกะ <laughs> เต้ยเตยบอกว่าตอนเรียนเกษตรเต้ยเตยกินทุกวันเลย อู้ น่าทานหนึ่ง แก้วใหญ่จุกอกโอ้ยนี่ไงมุกเล็กจริงด้วย ไม่ อุ๊ยไปนะไปเข้าห้องน้ำไม่น่าใส่ค่ะ ค่ะเอาตามรูปดีกว่า ใช่ค่ะสวรส โอ้ยนี่นะคะ เย้ขอบคุณค่ะ
ทุกคน <laughs> นี่คือมุกเล็กเล็กจริงมันเล็กกว่าไซส์ปกตินั่นเอง คำว่ามุกเล็กก็คือไซส์ เออคิดเวอร์บอกเลย แวบมาอีกร้านเป็นร้านที่คุณเต้ยแนะนำ
น่าจะเอาซื้อไปฝากแม่ดีกว่า
เออ อุ้ยเธอมันถูกเวอร์
มันคือในดวงใจของฉันเลย
เออเลิศอ่ะ เธอน่าทานเวอร์วังมาก ไม่รู้จะกินอะไรเลยอ่ะ
เอาสลัดอกไก่กลับบ้านหนึ่งสลัด น้ำสลัดเหรอเอาสลัดซีซ่าค่ะ เลิก
ทุกคน
มันมีหลายเรื่อง
ตอนนี้มันมีหลายเรื่องเกิดขึ้นในชีวิตฉันมากเลยฉันรู้สึกว่า วันนี้เป็นวันที่สับสนงุนงงของชีวิตมากนะคะ
ใส่เสื้อผิดสีหรือเปล่าก็ไม่รู้
คือลืมเช็คนะคะว่าเป็นแบบ เสื้อสีขาววันนี้อาจจะไม่ใช่วันมงคลของเสื้อสีขาวนะ <laughs> ทุกคนเราหลงในเกษตรมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ยังไม่ถึงตัว
ประเด็นคือหลังจากจบจากบาร์ใหม่ใช่ไหมไม่รู้ฟุตเทจจะเล่ายังไงนะคะทุกคนแต่ชีวิตจริงก็คือ
ใช่ มัน
เราไปซื้อชาแกะ ให้เตยใช่ไหม
ใช่
แล้วจะเอาชาแกะ
ค่ะ
หนูออกไปเนี่ยเลี้ยวขวาใช่ป่ะ
ค่ะ
มีร้านค้ามันจะมีโค้งอ่ะตรงแฟลตอ่ะ
ก็เลี้ยวอีกรอบนึง
เลี้ยวอีกรอบแล้วไปถึงแฟลตแล้วก็ต้องเลี้ยวอีกรอบ
อ๋อเป็นสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นสี่เหลี่ยม
โอเคค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะคุณพี่ขอบคุณมากค่ะ คือพี่เขาเป็นห่วงมากเพราะว่าเราหลงมาอยู่ในที่ที่มันแบบ
เหมือนคนละโลกเลยอะ
มือมันไม่เหมือนอยู่ในมอเกษตรแล้วเอาตรงๆ <laughs> คือกินชาของตัวเองอะ
จะหมดแล้ว
จนหมดแล้วจะหมดแล้วอะชาเตยยังไม่ถึงเตยความพีคอะนะชีวิตอะทุกคนมันหลงแบบ ไม่รู้อะแมพพาไปไหนก็ไม่รู้อะทุกคนงงมากแล้วคือแมพที่พี่เตยปักมา
มันคงจะพาไปแบบมันคงคิดว่าอยู่ที่เดียวกันอะ
มันน่า จะปักไปผิดที่เว้ยตอนนี้ประเด็นคือโจทย์วันนี้นะคะ คือเอา
ชาแกะ
โกโก้มุกเล็ก ไปให้เตยให้ได้
แค่นั้น
แค่นั้นเพราะว่าพี่เตยพักเที่ยงแล้วก็คือจะหมดเวลาพักเที่ยง
เพราะกูวนอยู่ในดีว่าแบบ
เตยยังไม่ได้กินเลยค่ะโกโก้มุกเล็กอะอยู่นี่ <laughs> นี่ก็คือแบบโกโก้นอนก้นไปถึงไหนแล้วอะทุกคน
ต้องเติมน้ำมันด้วยหนึ่งน้ำมันจะหมด
คือแบบหลงแม่งอยู่ตรงเนี้ยงงแซว
เขาบอกว่าเจอเรา
มอเกษตรคือใหญ่ เกินใจจะไขว่คว้ามากทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าภารกิจวันนี้เราจะสำเร็จหรือเปล่านะคะขอไปตั้งสติขับรถก่อน
ได้
ค่ะเลี้ยวขวาเลยแล้ววิ่งตรงไปสุดเลยมาอยู่สุดนี่เลยมันเสียอะไรวะพี่สุดโค้งพอดีเลยขวามือโอเค ค่ะแฟมิลี่เลี้ยวขวาโอเคขอบคุณค่ะคุณพี่ นี่ก็ถ่ายคลิปไว้แล้วกลัวลืมทุกคนแฟมิลี่เลี้ยวขวาขอบคุณคุณพี่
ทุกคน ถ้าไม่ได้ผิดพี่มอเตอร์ไซค์นะ
ก็วนอยู่จะตายอะไร
บอกเลยว่าไม่มีทางถูกเพราะอะไรรู้ป่ะ แมปมันไม่ใช่ที่ที่เราปักเลยนะ
กา
ก็คืออาคารช่วยชามัตยกุลกรมประมงกูท่องวันนี้ <laughs> วันนี้ก็ไปฝันนะกูบอกเลยเตยเอาไปฝันแล้วค่ะอาคารเชิดชัยอมาตยกุลกรมประมง
เตยบอกว่าแบบเละแล้วอ่ะชาไข่มุก
จริง
เอาไป
และแล้วเราก็มาถึงนะคะ
อันไหนวะ
เตยสีน้องเป็นมัมโทรมาพอดีค่ะทุกคนแค่นี้ก่อน
มีว่านี่เตยปะ
ทุกคน เราอะ เจอแล้วค่ะอาคารชาติชายอมาตยกุล <laughs> กูจำยันตายจริงๆทุกคนตอนนี้เต้ยสีน้องเต้นมัมกำลังเดินลงมาจากออฟฟิศนะคะไม่แน่ใจว่าพี่เต้ยทำชั้นไหนแบบว่าไม่น่านานเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งโทรคุยกัน
อีเตยตัดบอกอีเตยต้อง
ทุกคน ตอนนี้ เอาตรงๆก็คือแบบ
หลายเรื่อง
หลายเรื่อง
<laughs> มาดังมาเทว่า
<laughs> มาดังเลยมีเรื่องจะอัปเดตทุกคนพร้อมกับคนเตยสีน้องเต้นมัมเดี๋ยวรอพี่เตยมาแล้วเดี๋ยว
เออ เดี๋ยวรอ ว่ากัน
จะอัปเดตว่ากันคือตอนนี้ทุกอย่างคือแบบ
ฟังพี่นะ
พังใช้คำว่าพังตอนนี้อยากเปิดเช็คว่าสีขาวเป็นสีกาลกินีใช่ไหมตอนนี้
ใช่เดี๋ยวรู้เลยค่ะ เดี๋ยวดู
เฮ้ยอังคารป่ะวันเนี้ย
วันนี้วันพุธ
อ๋อจริงๆอังคารห้ามขาวเหลืองแต่ว่าพุธเนี่ยห้ามสีอะไร ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวรอ
จันทร์ห้ามแดงอังคารห้ามขาวเหลืองทุกคนแต่ตอนนี้ พุธก็ห้ามขาวแหละคติประจำใจกูอะ
ปิดก่อน
เตยสีน้องเต้นมัมอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเตยมาเดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวเตยมาเดี๋ยวว่ากันนะคะทุกคน
จ้ะ
เจอพารามา ทุกคนเตยเดี๋ยวเป็นมาทักทายเพื่อนแบบนี้สวัสดีค่ะ เอาชาแกะไปกินก่อนเลยอีเหี้ยปลอบใจหนึ่งบอกเลยนะคะว่า วันนี้เป็นวันแห่งตำนานมากเตยรู้ไหมว่าไปซื้อโกโก้ให้เตยเสร็จอะเปิด map จากชาแกะมาเชิดชายอมาตยกุลของมึงเนี่ย6 นาที ปักหมุดตามที่มึงเปิดมาให้กูเนี่ย มึง มันไปโผล่ที่อยู่ใครอันแรกก็คือเหมือนอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดคิงตันนี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังนี่ไอ้โลมันเป็นตึกสูงๆกูว่าแล้ว map มันน่าจะพาไปตรงมึงคือ map พาไปคิงคิงตันเสร็จคิงคิงตันบอกให้ถอยออกนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่ทะลุกลับไปทางเดิมเสร็จหลงไปอยู่ในซอยอะไรไม่รู้
นะ
แต่น่ากลัวมานานมาก
เพราะว่าหลังจากหลงทางใจกูแบบ
มึงที่แรกที่ต้องไปไม่ใช่อีธรรมนัส
คือไปเติมน้ำมัน
อยากรู้เลยว่าไปทางไหนนี่จะออกถูกปะเนี่ย
เนี่ยไม่ถูกมึงรู้ป้าเดี๋ยวมึงดูคลิปนะเดี๋ยวมึงดูคลิปนะมึงตลกมากเลย
มาเดี๋ยวพาไป ไปวนไหมไปวนไหม
ไปผ่านปั๊มหรอ
มีปั๊ม
ได้ไป
มอ
ได้งั้นไปปั๊มก่อน
โอเคเพราะว่าความตลกอะทุกคน
คนตัดคือใครคะคลิปนี้เพกาวค่ะ
คืออีเต้ยแน่ๆเพกาวเพราะว่า
คนภาคค่ะอีสัตว์คนภาคเพลงหนึ่ง
เราถ่ายมี พี่ที่ใจดีช่วยบอกทางเราประมาณ2คน
ใช่
สารอ่ะ
มากกว่านั้นคือถ่ายไม่ทันอีกหลายคนแล้วคือทุกคนบอกละเอียดมากแต่หลงอยู่ดีกูชอบ
นี่ ออกมาปุ๊บเลย
คือถ้าไม่ได้พี่มอเตอร์ไซค์คนล่าสุดอะ
ก็จะ
กูว่าหลงอยู่ดี
หลงโดนน้ำมันหมด
มึงไม่โทรมาหากูล่ะ
เพราะว่าดูแมปแล้วก็ทำหลายอย่างมากเลย
สาร
เพราะว่าแบตโทรศัพท์กูหมด
ถึงว่าโทรหาอ้อมด้วยอ้อมไม่รับ
ใช่ประเด็นคือ
ออมโห
ความตลกคือวันนี้ไม่มีอะไรลงตัวเลยอะทุกคน
พีจัง
พีคมากเพราะว่าโทรศัพท์อะปกติอะ ชาร์จทุกคืนเลยนะเมื่อวานอยู่ดีๆก็ไม่ได้ชาร์จแบตโทรศัพท์
ลืมเหรอ
ลืมไปเลยสนิทใจตื่นมาขึ้นรถพี่โดนคลิป
เตยมี power bank ปะ
footage แรกอะก็คือลืมใส่แว่นลืม
เออ
footage ที่สองลืมทาปาก <laughs>
เดี๋ยวอาจจะต้องแบบ
พอถึงนี่ footage ต่อไปก็คือหาชาแกะไม่เจอ
มีรู้แบบ
อุ๊ยตอนแรกเราหลงทางด้วยเนาะพี่ดน
เมื่อกี้มาทางนี้ปะ เมื่อกี้มาทางนี้ปะ
ก็สุดท้ายมันจะมาจบที่นี่เว้ย
เอ้ย มึงตอนฟุตแรกที่เลี้ยวเข้าประตู3ก็หลง
เพราะว่า
ไม่เจอ บาร์ใหม่ด้วย
ประตูนั้นน่ะมันปิดมันก็เลย
สาร
ไปวนใหม่อีกรอบนึงไอสัตว์วนแล้ว
ต้องไปอีกประตูหนึ่ง
อืม
ก็ทุกอย่างในเกษตรเป็นวันเวย์อีเหี้ย
ไม่กำลังงงว่าตอนแรกอะนึกว่าเพื่อนอะมาถึงแยกเกษตรแล้วแบบแยกไฟแดงแล้วเลี้ยวมาไงแต่ว่าเพื่อนลงอุโมงค์ไป
คือแพนมันเซตั้งแต่ลูกขี้แตกแล้วมึง
ลูกที่ตา
ใช่ใจไม่อยู่แหละไอ้สัตว์
จริงกูก็เลยเอ๊ะมันเป็นอะไรปกติอะน้องดูไม่ขี้อะดูแบบไม่ขี้
อืม
ไม่
ไม่
ไม่ดูปกติ
น้องขี้ปกติ
ติเออ
แต่น้องไม่ขี้ไม่ได้โดนน้องต้องขี้สิ
เออ
น้องไม่ขี้
เราจะพาทัวร์เกษตรนะคะทุกคน
อืม
งงแซวไปหมดตอนเนี้ย
ประมาณหนึ่ง
พอแยกนี้ปุ๊บก็เลี้ยวขวา
อ่าโอเคอีอ้อมมึงจำ Family ให้ติดตาไว้
อ้อมบอกว่ากูก็จำไม่ได้ค่ะ
จริงเมื่อกี้กูแบบหมัดสุดท้ายบอกว่าพี่คะกูขอถ่ายคลิปเก็บไว้เพราะว่า
กูไม่รู้จริงๆว่ามีความ
กูไม่รู้จะท่องว่าอะไรแล้วเจอแฟมิลี่มาเลี้ยวซ้ายเฮ้ยเลี้ยวขวาแล้วขวาไปเลยน้องกูถามว่าตึกสีอะไรคะ
เออ
ตึกแรกเขาว่างี้
อ่า
กูบอกว่าสุดทางเลยนะ
เนี่ย
ไม่ใช่มันอยู่สุดทางไม่ใช่แฟมิลี่
แฟมิลี่เลี้ยวขวา
อ่าเพื่อนก็เลี้ยวไปเดี๋ยวเพื่อนก็จะอ๋อเว้ยเพราะว่ามันก็จะกลับไปเจอตรงโซนเดิม
อย่าบอกนะว่าอีขายอาหารทะเลสด
จริงๆมันใกล้บาร์ใหม่มากกูอะงงมากบาร์ใหม่ทำไมมึงนานจังวะ
มึงก็จริงก็ 6 นาทีอ่ะ
งั้นแปลว่ามันผ่านแยกนั้นที่มีปั๊มแล้วก็ตรงมาก็เลี้ยวซ้าย
อยากไปซื้ออีกแก้วเลยเนี่ยอร่อยมากทุกคนมันแปลกจริงๆมันเป็นเม็ดเล็กจริงๆอ่ะ
ใช่มันมีมุกเล็กกับมุกใหญ่ด้วยก็มีนะ
ใช่มีทุกอย่างเขาขายแบบเขาขายเขาก็ถามว่าจะเอาหมกเล็กหมกใหญ่
อืมแล้วราคาก็แบบว่าน่ารัก
เอาจอ
35 บาทราคาปกติอ่ะ
ใช่แก้วบาเริ่มบาร่าน่ะ
ทุกคนอร่อยมากแล้วสั่งหวานน้อยได้หวานน้อยอันนี้คือเยี่ยม
อืม